ค้าสั่งมาแบบเบาๆเบาๆนะครับ สบายๆเราก็จะมารีบแพ็คกันเลยนะครับอ่าอันดับที่หนึ่งนะครับก็จะวางไว้ก่อนนะครับ story นิดนึงนะครับ เพื่อนๆสั่งอะไรมาบ้างนะครับ สั่งนะครับแบงค์สิบบาทนะครับ อักษรแดงเนาะกี่ใบนะสามใบ มาดูซิหนึ่งใบสองใบฮ่าฮ่า เกือบไปแล้วนะครับ เกือบจัดไม่ครบนะครับ ยืมมาทางนี้ก่อนใบหนึ่งเนาะอ่าโอเคสามใบนะครับหนึ่งใบสองใบนะครับสามใบเป็นแบงค์สิบบาท อักษรแดงใบละห้าสิบบาทนะครับเห็นไหมครับใบละนะครับห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆตามด้วยแบงค์โบราณนะครับสิบบาทไม่มีตัวหนังสือสีแดงเนาะเพื่อนๆเนาะอ่าแบบนี้ใบละเท่าไหร่ใช่ไหมครับมาดูกันเลยนะครับ ไม่มีหนังสือสีแดงใบละสี่สิบบาทนะครับรวมแล้วทั้งหมดก็เป็นห้าใบหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้าใบนะครับอ่าแล้วก็จะย่อจอวงกว้างไว้อ่าเยี่ยมห้าใบนี้นะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับก็จะมานะครับ ใส่ถุงแบบนี้ก่อนทั้งห้าใบเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จะสั่งกรอบมาด้วยนะครับ กรอบนะครับสองสีนะกรอบสองสีก็คืออ่าแบบนี้เลย เราก็จะแพ็คแบบนี้นะครับ พร้อมสำเร็จนะครับ แล้วก็เดินทางนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนๆชิ้นนี้นะครับ เดินทางละใส่กล่องครับ อ่าใส่กล่องแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสั่งมาหลายรอบแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้สั่งซ้ำกันมาเยอะมากเลยนะครับ พอเป็นอะไรเนาะปลายทาง เราก็จะใช้สติกเกอร์สีเหลืองนะครับอ่า ตอนนี้มีเพื่อนๆนะครับ ส่งวิดีโอกลับมาให้ที่ร้านรีวิวเยอะมากเลยนะครับ ก็เวลารับของนะครับ เพื่อนๆก็ถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็ส่งกลับมานะครับ เดี๋ยวตีจะเอามาออก TikTok YouTube นะครับ ตามนี้เลยอ่ากล่องนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเดินทางนะครับ เก็บเงินปลายทางที่ สามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สนใจอะไรนะครับ สนใจอะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวตีย้ำอีกทีนึงนะครับอ่าเดี๋ยวติดไปคอนก่อน ชึบชึบอ่าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ติดติดใบคอนเสร็จแล้ว สนใจแบงค์สิบบาท อักษรแดงใบละห้าสิบบาทครับ